แกก็ขี่ม้า
ไปเลยไปเลย กี้เดี๋ยวส่งกล้องให้พี่ด้วยลูก
ไปยกขึ้นสูงๆเลยค่ะ
เดียวสดๆอันนี้มันของสดจริงอันนี้ไข่กุ้งใช่ไหม
ปลาหมึก ใช
อันนี้ไข่กุ้งครับ
่ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวดงตาลนะคะ เราจะไปดำน้ำที่เกาะแสมสารกันนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือค่ะ เราจองไว้กับ อิคคิวท่องเที่ยวดำน้ำสัตหีบนะคะเพื่อนๆ
ค่าเรือลำละ 3,500 ค่ะ ได้ 6 คน ถ้าใครเพิ่มก็เพิ่มอีกท่านละ 600 ถ้าเด็กก็เพิ่มท่านละ 400 บาท
อ๋อค่ะ แล้วมีอะไรให้บ้างคะ
บนเรือก็จะมีอุปกรณ์ดำน้ำชูชีพทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เขาจะทำซาชิมิให้ด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างจากราคานี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่จอดรถของเอกชนนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือกันนะคะ ไปดำน้ำที่แสมสารค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าปะการังจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปพร้อมกันเราเลยจ้า พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้โห น้ำกระทบฝั่ง คลื่นแรงนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปโต้คลื่นกัน เนี่ยค่ะ เรือของเราลำสีแดงค่ะ
อันนั้นเรือเพื่อนบ้านคือเรือใบหลายหลายหลายชีวิต
เรือกำลังจะมารับเรานะคะ
โอ้ยทำไมชูชีพคุณสวยกว่าคนเดียวไม่ได้นะคะ
บ้าล้อพอ
อ้าวซิปแตกแล้วค่ะ
อ้าว
เนี่ยค่ะ ชูชีพของเราแบ๊วๆค่ะ
นี่ใหญ่สุด
ทุกคนที่มาลงเรือนะคะ ต้องใส่ชูชีพนะคะ safety จะว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ล็อกอย่างดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ ในการใส่ชูชีพของแต่ละคน ก็นั่งใส่ไม่ได้ค่ะ ต้องยืนใส่ว่าติดพุงนะคะ
เพิ่งกินข้าวมาค่ะ
หนูไม่หนูเกาะชูชีพได้หนูไปได้ เราไปใต้ก็เกาะ
เนี่ยค่ะ
ใส่ชูชีพอยู่ข้างบนก็ใส่
พร้อมแล้วค่ะ ชูชีพพร้อมนะคะ
คนพร้อมมาก
คนพร้อมมากค่ะ
เออเดี๋ยวดูเอง
เราเพชรไปไหนล่ะ
นี่ไงที่ไปเป็นรอบตามทุ่น
ไปค่ะ เรือออกแล้วค่ะ
มาช้าแต่ก็มานะ อย่าเครียดสิมันแค่แบตหมดเฉย
มาแล้วค่ะ เรือประมาณ10 นาทีนะคะที่เราจะ นั่งเรือออกไปดำน้ำดูปะการัง นั่งสปีดโบ๊ทค่ะ
ขายข้างหน้า ไปไม่ได้
บ๊ายบาย ใส่ของขายยัง ว้าวโตขึ้น คอปเตอร์นั่งดีๆลูก โอ้ยคลื่นแตกกันเนี่ย เป็นไงรู้สึกไงบ้าง ค่ะจะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศค่ะ เรือค่ะเรือก็จะจอดริมฝั่งให้เรา ข้างๆเกาะให้เราดำน้ำกันนะคะ ได้ข่าวว่ามีปลานีโม่ด้วยนะคะไม่ทราบว่าเราจะเจอหรือเปล่าอยากจะพาลงไปดูปลานีโม่นะคะ ว้าดูหน้าผานะ สวยค่ะ ทะเลเป็นสีฟ้าเลยค่ะสวยมากๆ
อันนี้ของน้องวายต้องหาให้ไซส์เล็ก
นะคะเราจะลงไปดำน้ำดูนีโม่กันนะคะ ว่าจะมีนีโม่ไหม
ไปเลยไปเลย พี่เดี๋ยวส่งกล้องให้พี่เขาด้วย
ให้อาหารปลา
วันนี้อาหารปลาขายดีนะครับวันนี้
อะไรวะ
อาหารปลาขายดีมาก ดูนี่ดูนี่
ไอ้ฉันเป็นผู้ชนะ
ใครบอกให้กินเบียร์ก่อนมา ดูนี่
หนูคือรอดชีวิต
เดี๋ยว
กูบอกแล้วว่าห้ามกินเบียร์ก่อนมาระวังรอนะ
อาหารปลาขายดีเป็นพิเศษครับวันนี้
อันนี้คนแรกคนแรกใส่คนแรกก่อน
อัน
ใครให้อาหารปลายกมือขึ้นดิเมื่อกี้นะมีคน
เจ๊ก็ให้อาหารปลาเหรอ
เมื่อกี้
ให้อาหารปลาไหม
มันเหมือนเป็นเสลดก่อน
มีไหม
ไอ้กี้ไงนี่คนแรกมาทางนี้
หน้าไม่มี หน้าไม่มีนะครับนี่คนที่หนึ่ง
นี่คนนี้คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่ง ให้อาหารปลาไปประมาณ2 ขีด
โอ้
คนนี้ขีดครึ่ง
ขีดครึ่งข้างหน้าอีกสามขีดที่เคียงอ่ะ
ข้างไหนอีกข้างไหนอีกข้างไหน ไหนคนไหนอ๋อนู่น3
ไม่เรามาเที่ยวแล้วเราก็มาทำทานด้วยเออ
เออมาทำทานให้อาหารปลา
เที่ยวด้วยทำบุญทำทานไปเรื่อยเลยเนาะ
หมอยังใช่ไหมหมอ
ใช่
ได้พี่
เฮ้ยแต่มันสงบกว่าตอนเรามาแรกๆ โอเคนะโอเค ไปกี้เป็นพี่เลี้ยง
bye bye เอามาปล่อยเกาะจ้าปล่อยเกาะนะจ๊ะ
bye bye มาปล่อยก่อน พี่เลี้ยงไปหันหน้ามาหน่อยคนสวย
ตอนนี้เอาเด็กมาปล่อยเกาะ3 คนหมดใช่ไหม
เอาไป happy แล้ว happy แล้วนะเล่นน้ำแล้วจ้ะ
พอ
ตรงนี้เป็นจุดที่เรือพัก ที่จะปล่อยพวกเราให้ดำน้ำกันนะครับ เป็นหาดทรายสีขาวๆ ไปดูพี่เขาตกปลาหมึก ไป คอปเตอร์ไปไหนล่ะ คอปเตอร์ ไปดูพี่เขาตกปลาหมึกไปลูกไป เร็ว เรียกหมึกอะไร
แต่ว่าหมึกหอมหมึกกล้วย
หมึกกล้วยนะครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้อีกแล้วนะครับ ชมพู มาแล้วมาแล้ว นี่ตกกันสดๆเลยนะครับดูนี่ดู ท่านผู้ชมดูครับนี่ครับปลาหมึกนะครับเอ้า อ๋อมันปล่อยหมึกใช่ไหม ตอนนี้มันปล่อยหมึกแล้ว ไม่จับ ดูนี่ได้กี่ตัวพี่เขาได้กี่ตัวแล้ว นี่ตัวที่สองนะครับดู โอ้โห
ได้ไหมได้
ได้สองตัว พี่ก็ตกได้สองตัวแล้วไป สามตัว2 3ดูสิครับพี่เขากำลังฮะ ดูที่พี่กำลังทำอะไรให้เรากินดูดิ ดูนะครับ อะไรลูก เป็นอะไรพี่เขากำลังซอยปลานี่เห็นไหม กำลังทำซาซิมิ ให้เรากินนะครับ เดี๋ยวดูดิ เขาเรียกปลาอะไรนะ
ไฟแดงกับ
อ๋อปลาไซแดง
โอ้ยพ่อกี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว โอ้โหย มาเร็วไปเร็วจังเลย
ตามตัวแล้วเหรอ
สามตัวแล้วเขาไปไหนเขาวิ่งรีบวิ่งไปในโอเลยนะ
สองตัว
เออแล้วไปเรามีตกไว้อยู่แล้วไงตัวนึง ให้พี่โอไปหาเพิ่มอีกสองตัว
ไหนอยู่ไหนดูดิ เสร็จเรียบร้อยแล้วคือ ดูดิ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
ครับซาซิมิซาซิมิ
มาอยากลอง
มายิ้มหวาน1 2น้ำทางนี้คนรออยู่ มาเฮ้ยคว่ำนะเฮ้ยมาทางนี้ เดี๋ยวค่ะ ยังไม่สวยยังไม่สวย
โอ้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยว
เดี๋ยวยกขึ้นสูงๆนะ
เรียวสด
อันนี้มันของสดจริงอันนี้ไข่กุ้งใช่ไหมอันนี้ไข่กุ้งครับของ
ปลาหมึก ใช่
อ่า
อันนี้คือของทะเลแท้ๆเลยอยู่ในทะเลเลยนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ของทะเลไม่เชื่อนะครับดู อันนี้ล่ะ อันนี้เหลือแต่กลาง
เหลือแต่หัว
ๆเรียบร้อยครับผม
เหลือแต่หัวกับกลาง
นี่เหลือแต่หัวค่ะ
เหลือขั้นสุดท้ายนะครับ
กองทัพบุกกองทัพบุก กองทัพ ตอนนี้ กองทัพจะบุกแล้วนะครับเตรียมตัว อันนี้ดู อันนี้ดูก็คือกิจกรรมอะไรกินของทะเล มุบมับมุบมับอ้าวถ่ายมุม เธอได้กินหมึกยัง
ขอน้ำชอยหน่อย
กินของทะเลนะครับ <laughs> กินของทะเลแท้ๆ
มามึงก็จะถอยดิ ใครยังไม่ได้กิน นี่ได้ยัง
คน
เขาให้ผักมาเยอะแยะทำไม
คนทำไม่ทันนะครับตอนนี้ดู
เขาไม่เคยเจอลูกค้าอย่างนี้
<laughs> เอาละเรียบร้อยนะครับ อันนี้รอมาทั้งวันรอช่วงเวลานี้ช่วงเวลาเดียวนะครับที่รอมาทั้งวัน
นั่งทำตั้งนานแป๊บเดียวเองอ่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้ยปลาหมึกอะหมดไม่ทันแล้วแหละ
โอเค เหลืออะไรเหลือแต่แครอท
เหลือแครอทค่ะ
สวบ ขึ้นเรือเลยนะครับขึ้นเรือ ไป